สวัสดีครับวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 24 ธันวาคมนะฮะสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้แล้วนะฮะแล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยตลาดการเงินในต่างประเทศเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะปิดทำการกันเพราะงั้นเนี่ยโดยสถิติแล้วสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะฮะสำหรับท่านที่ Trade ทองคำหรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นก็ตามแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็เริ่มเห็นช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยนักลงทุนต่างประเทศเริ่มมียอดการซื้อขายสุทธิน้อยลงแล้วนะในตลาดหุ้นก็คงเป็นสัญญาณว่าสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะมีการชะลอการลงทุนนะครับสำหรับราคาทองคำเนี่ย ปิดตลาดเมื่อวันศุกร์นะฮะ 1,657 เหรียญนะฮะบวก rebound กลับขึ้นมาได้ประมาณ10เหรียญหลังจากวันพฤหัสเนี่ยทิ้งตัวลงไปแรงทีเดียวก็ไล่ตัวกลับขึ้นมานะฮะส่วนราคาโลหะเงินก็ปิดตลาดทรงตัวนะ29เหรียญกับอีก90เซนต์ก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลง ประเด็นหลักๆที่ตลาดรอติดตามเนี่ยคงอยู่ในเรื่องของสหรัฐแล้วก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้นักลงทุน trader ในเมืองนอกเนี่ยอาจจะหนีไปพักร้อนไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เพราะว่าคงต้องรอประเด็นเรื่องของ fiscal cliff ด้วยนะฮะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีรายงานว่าจอห์นบอนเนอร์เนี่ยผู้นำของทางฝั่งของ Republican เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะผ่านแผนเรื่องเกี่ยวกับ การแก้ปัญหา fiscal cliff ได้นะฮะก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยกังวลกับประเด็นนี้แล้วก็รัฐสภาของสหรัฐเนี่ยจะกลับมาเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งผมเข้าใจว่าจะเป็น วันพฤหัสนะฮะวันพุธวันพฤหัสแถวๆนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยปกติเนี่ยสัปดาห์สุดท้ายเป็นสัปดาห์ที่เงียบเหงาแต่สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยคิดว่านักลงทุนในเมืองนอกเนี่ยเขาอาจจะเป็นลักษณะของการแอบหยุดแล้วก็รอดูตลาดซะมากกว่าถ้ามีข่าวออกมาเนี่ยก็คงจะมีการส่งคำสั่งซื้อขายกันเยอะขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์เพราะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เราคงต้องรอติดตามประเด็นนะครับสัปดาห์นี้ก็คงยังเป็นเรื่องของสหรัฐเป็นหลักส่วนประเด็นอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรใหม่นะฮะนายกรัฐมนตรีอิตาลีนะฮะต้องอิตาลีเนี่ยประกาศลาออกไปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายของตลาดนะครับเพราะเขาก็มีการให้ข่าวมาเป็นระยะระยะแล้วว่าถ้าผ่านแผนงบประมาณรายจ่ายปีหน้าได้เนี่ยเขาคงจะมีการลาออกแล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่เข้าใจว่าจะเป็นเดือน กุมภาพันธ์แถวๆนั้นนะครับนี่ก็คงเป็นประเด็นที่ต้องรอติดตามกันไปเพราะนั้นโดยรวมแล้วสัปดาห์นี้เนี่ยราคาทองคำราคาโลหะเงินแล้วก็สินทรัพย์การเงินอื่นๆเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบแคบๆซะมากกว่าเพียงแต่ว่าจะเป็นการแกว่งตัวแคบเพื่อรอข่าวนะถ้าหากว่าปลายสัปดาห์เนี่ยยังไม่มีความชัดเจนหรือว่ามีข่าวรายงานออกมาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหา fiscal cliff ของสหรัฐในทางใดทางหนึ่งเนี่ยก็คงจะมีการส่งคำสั่งซื้อขายเข้ามาเยอะขึ้นส่วนวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยก็คงจะเป็นตลาดที่ค่อนข้างน่าเบื่อทีเดียวนะอาจจะเป็นตลาดที่ค่อนข้างเงียบอาจจะมีการซื้อขายในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดเพราะว่าตลาดการเงินของสหรัฐเข้าใจว่าวันนี้เปิดเพียงแค่ครึ่งวันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะปิดทำการในอังกฤษก็เหมือนกันนะฮะก็ปิดทำการ2วันวันนี้พรุ่งนี้ในเอเชียเช้าวันนี้เนี่ยก็เงียบนะฮะเพราะฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่นนี่ก็ปิดทำการนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยเชื่อว่าวันนี้เนี่ยตลาดคงยังไม่ได้มีการแกว่งตัวอะไรขึ้นลงแรงอะไรมากนะครับเป็นการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแนวรับและแนวต้านซะมากกว่าภาพเทคนิคนะครับก็ต้องเรียนว่าทั้งทองคำแล้วก็โลหะเงินเนี่ยดูไม่ค่อยดีเลยมีการทำโลใหม่ติดต่อกันมาหลายวันแล้วเมื่อวันศุกร์เนี่ยเป็นการดีดตัวกลับขึ้นมาก็อาจจะยังเป็นเพียงการ rebound ทางเทคนิคนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ Trade เล่นเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยเรียนว่าเป็นการเก็งกำไรในกรอบแนวรับแล้วก็แนวต้านเท่านั้นนะครับยังไม่ได้มองว่าราคาจะดีดตัวกลับขึ้นไปแรงมากเพียงแต่ว่าราคาที่ปรับตัวลงมาเยอะเนี่ยอาจจะมีการ rebound ทางเทคนิคเกิดขึ้นนะครับ แนวรับเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณสัก 1,635 จนถึง 1,640 ปรับฐานลงไปใกล้ๆแนวรับเนี่ยคิดว่าน่าจะยังไม่หลุดเพราะว่าเป็นตลาดที่ยังไม่ได้มีข่าวอะไรใหม่เพราะงั้นถ้าเกิดลงไปใกล้ๆ 1635 1640 เนี่ยก็สามารถเข้าไปเก็งกำไรด้านซื้อได้นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1,660 เหรียญนะฮะแล้วก็อีกที่ 1,680 ถ้าผ่าน 1,680 ขึ้นไปได้เนี่ยเทคนิคถึงจะกลับมาดูดีนะฮะแต่เชื่อว่าตลาดที่ยังไม่ได้มีข่าวอะไรใหม่ในช่วงวัน 2 วันนี้เนี่ยน่าจะยังเป็นการแกว่งตัวอยู่ระหว่าง 1,640 ถึง 1,660 นะครับถ้าหากว่าลงไปใกล้ๆแนวรับก็เปิดสถานะซื้อเก็งกำไรได้ขึ้นมาใกล้ๆแนวต้านเนี่ยก็ปิดสถานะลดความเสี่ยงนะครับส่วนราคาโลหะเงินนะครับก็คล้ายๆกับราคาทองคำนะฮะแนวรับสำหรับเข้าไปซื้อเนี่ยอยู่ใกล้ๆ30 เหรียญนะฮะประมาณสัก30 29เหรียญ60 จนถึง 29 เหรียญ70 เซนต์เนี่ยก็ยังเป็นจุดเข้าไปเก็งกำไรด้านซื้อนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยก็ใกล้ๆ30 เหรียญเนี่ยก็มองว่าอาจจะเข้าไปทยอยบริสถานะซื้อได้นะเป็นการทยอยซื้อนะเพราะว่าราคายังมีโอกาสปรับฐานลงมาอีกส่วนแนวต้านสำหรับราคาโลหะเงินเนี่ยหลักๆเลยอยู่ที่30 เหรียญ50 เซนต์นะฮะระยะสั้น 30 เหรียญ20 ขึ้นมาใกล้ๆแนวต้าน 30 เหรียญ20 ก็ทยอยปิดสถานะลดความเสี่ยงเหมือนกับราคาทองคำนะฮะสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้สวัสดีฮะ